สวัสดีครับผมในวันนี้ผมก็จะมาแกะ ของที่มานะครับหวังว่าจะเป็น Tamiya นะ กว่าของจะมาก็เป็นเกือบสัปดาห์นะ
<laughs>
ต้องเกิดความผิดพลาดนิดหน่อย
วันนี้เราได้อุปกรณ์มาใหม่นะ
อุปกรณ์อะไรวะ
อ๋อเราลืมบอกชื่อช่องเลยวันนี้ช่องวัดที่คาเหมือนเดิมนะ
ไม่ใช่ ชื่อช่องชอบคิด
ชอบคิด วัดฟีคาช่องเก่านะ ชอบคิดช่องใหม่จ้ะ
ก็คือโทรศัพท์พังก็ดีแหละ จะได้มีช่องของตัวเอง
นี่นะเป็นอะไร Tamiya อย่างนี้นะครับมันเป็นโตโยต้าไฮลักซ์เซิร์ฟนะครับเป็นไฮลักซ์คันเดียวเลยที่เป็น SUV
PPV
PPV พูดผิด
มันเหมือนสปอร์ตไรเดอร์อะทุกคน เดี๋ยวมันก็ค่อนข้างจะมีรอยหัก เอ้ยแหกนิดหน่อย มา ใครแหกวะ โอ้ เดี๋ยวผมจะมารีวิว ตอน คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จะอยู่ใน playlist รีวิว Tamiya